นะครับผมก็ขอกราบสวัสดี พ่อมึงตายโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมเราจะมาเล่นเกม ไมครับห้อง วาดจัดวันนี้เราจะมาเล่นเกมวาดโปตัวขาว V 2.0ก็ตัวขาว V 2.0 จะยังไม่มาสอนทำ โอเคเราเข้าเกมมาเลยดีกว่าปึ๊บ
เจ้าทำไมครับ
1 บวก 1ได้2ได้ ตัวชื่ออะไรวะ
ไม่แจกโปไม่ยิงกัน แจกโปไม่ยิงครับ
แจกโอไม่ยิงกลับ
ครับ
ฮะ
ครับแจกโปไม่ยิงครับ ใครอยากเอาขี้ยกมือ
แจกโอไม่ยิงครับโอเค1 บวก 1ได้2 2 บวก 2ได้4 3 บวก 3ได้6 4 บวก 4ได้8ทุย
8 บวก 8ได้16
แป๊บหนึ่งนะ
9
เดี๋ยวเสียบหูฟังก่อน
9 ได้18
1 บวก 1 ได้ 2
1 ได้ 2 2 บวก 2ได้4 3 บวก 3ได้6 4 บวก 4ได้8ไอ้2 2 บวก 2ได้4
3 บวก 3ได้6อุ้ยเริ่มคลิป
เริ่มคลิปแล้วมึงเช็ดหน้าทำไมมึงเช็ดหน้าทำไมเมื่อกี้
ตัด เช็ดตอนไหนวะมึงเช็ดตอนไหนวะมึงเห็นไหมเนี่ยโคตัวเขาอีก 2.0 นะมึงเห็นไหมเนี่ย
วิ่งกันเปล่า
จัดไป
1 2 3
เฮ้ยไปก่อนไอสัตว์ ไปก่อนไอสัตว์ ไปก่อนไอสัตว์ เฮ้ยมันไปก่อนครับเราต้องยิงมัน
ต้องเอาจริง
โอ้โหไอ้เหี้ยยิงแม่งค้างเลยเหี้ยโอ้ย
ผมไม่ค้างนะครับผมรอได้
โอ้โหแม่งลอยไปโน่นแล้ว แม่ง แป๊บนึง บอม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  มัน คู่ดีเป็นวะก็นี่เป็นเกมวัส part 2กันแล้วหลังจากที่ part 1นะครับเราเป็น ไอ้ปุ๋ยตุ๋ยนะครับ part นี้นะครับเราเล่นโปรกันเลยนะครับ โปรV 2.0นะครับเดี๋ยวเราพัฒนาไปเรื่อยๆเป็นไอ้ดำนะครับ
ใช่ไอ้ดำมันโปรง่ายๆฉันโปรมันเองแต่จะขอกูกา
แต่ 2.0 นั่งทำเป็นชั่วโมงนะครับ โอ้ก็ปืนรัวมากนะครับปืนรัวทุกปืนเลยทีเดียวเชียวมึงไปไหนแล้ววะ วิ่งหาห้อง
วิ่งออกกำลังกายไงเพื่อน
ถุย เดี๋ยวตอนนี้เราใส่กรอบแบบนี้ละกัน วันนี้โอ้ยไปไหนวันเนี้ยโอ้ย วิ่งเอาพ่อมึงเหรอวะ
ไม่ได้วิ่ง
เอารอไอสัตว์ ไอ้เหี้ยนี่ก็วิ่ง ทุย โหดูเอเคผมดิ เอาออกทำไมวะ
แดงไอ้สัตว์
เด้งไอสัตว์โอ้
เว้น
ไอสัตว์เสียงเหล็ก
ไปเล่นมาครับกันไหม
ไม่เอา คลิปแม่งยังไม่จบเลยมึงออกเลยไอ้เหี้ย โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนเซิร์ฟกันก่อน
เดี๋ยวที่ไม่มีชื่อดอกจันดอกจันอย่างเดียวแล้วเต็ม13
โอเคอย่างเดียวเลย แป๊บหนึ่ง มาหาฆ่าคนดีกว่า ผู้หญิงแจกของค่ะ
เนี่ยดอกจันอันเดียวเต็ม12 เต็ม 13อ่ะเนี่ยของข้ามี2คนเนาะ
ผู้หญิงแจก ของค่ะ เข้าแม็กไปนี่แหละ เดี๋ยวเราไปฆ่าคนในเซิร์ฟนี้เดี๋ยวเราจะไปซ่าเอ้ยฆ่าไม่ใช่ซ่าฆ่าคนในเซิร์ฟนี้ โอ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรเอ่ย
อ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนนี้คนไทยปะเนี่ยคนนี้คนไทยปะเนี่ย
2 บวก 2ได้ 4
สวัสดีค่ะ
คนไทย คนไทยครับคนไทยครับ
เอามึงยิงมันเลย
ได้จัดเอาเฮียกดยิงไม่โดน
ยิงระตูดแม่งเลย
หนึ่งบอกอุ้ย
เฮ้ยไอพี่คนนี้พี่กู
ยิงแม่งตุด
ไอ้นี่รู้ไหมใครรู้ไหม
ตายห่าเลย
แก๊งกูไอ้นั่นแก๊งกู ยิงแก๊งกู
สัตว์เจอกูบ่อยสัตว์ เอาไอสัตว์
เขาไม่อยากจะทำเด็กหรอก
ไอสัตว์เจอกูบ่อยสัตว์มึงอะน้องกูไอสัตว์ไอ้น้องไอ้น้อง
มันอยู่เขาอยู่ป.6 กันนะ
ไอ้น้องเอ้ยกูอยู่ตั้งปอล้านอุ้ยเฮีย สวัสดีครับ โอ้ what the fuck ยิงกูโดนได้ไงวะ
เดือก
โอ้โหไอ้เฮียยิงกูโดนได้ไงวะเนี่ย
เอาอยากตายกันน้องกู
โอ้บ้านพ่อเออหวยกูไม่ตาย ไอสัตว์มาเด้เอาเด้ไอสัตว์เจอปืนรัวกูเปล่าลูกโม่เถื่อนนะเจอเปล่ามาเด้มาเด้ลูกโม่เถื่อนนะมาเด้ มาเด้ลูกโม่เถื่อนนะสัตว์ โอ้ย what the fuck โอ้เย่โอ้โหผมนี่อึดมากครับ โอ้อึดมาก
โอ้ โหนะครับวันนี้เขาจะมายิงไอ้เหี้ยดำกันนะ
โอ้ ตอนนี้ว่านะครับผมเขาตอนนี้นะผมโปรตัวขาว 2.0 มันอึดมากนะครับ
ไอ้เหี้ยแก๊งกูมาอีกคนหนึ่งแล้ว
โดน โอ้ สวัสดีจ้าเพื่อน1 บวก 1ได้2มาเด้มาเด้ โอ้ยเฟี้ยวบวกเปล่าไอ้สัตว์ เอา เสีย1 บวก 1ได้2 2 บวก 2เอื้อ
เราบวก 2ได้ 4
ไอ้สัตว์ โอ้ยเฮียแม่งตายเลยสัตว์เอ้ย
ไอ้โอ๊ตเดินตาม
ไอสัตว์ตายอยู่แล้วเฮีย แม่ง 2.0 แม่งตายอยู่แล้ว แต่มันดี แม่งดีปืนรัวชิบหาย กูกลับมาแก้แค้น 2.0 อ้าว ตายของยังอยู่เอาไอ้โบวิ่งวิ่งวิ่ง เอเวอรีน โอ้ เอเวอรีนนักเข็มไฟกันเลยทีเดียวเชียว วันดีเพื่อน ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยกดจ้า โอ้ยเฮียยิงกูโดนอีกแล้ววะ จัดไป จัดไปสไนรัว จัดไปสไนรัวกูเปล่าโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยจัดไป โอ้ยโอ้ยเอาไอ้สัตว์ เอายิงกูให้ตายเดี๋ยวเอาเอายิงเดยิงเด มาเดมาเดโอ้โอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ไม่โดนหรอก เออ แม่งตายสองรอบเลยสัตว์เอ้ย โอ้ยแม่งตายสองรอบ โอเคเดี๋ยวเราไปแก้แค้นมันครั้งสุดท้ายครับครั้งนี้ตายอีกก็จบคลิปนะครับ
ถ้ากูอยู่กูจะมาช่วยมึงแล้วมึงจะตาย
1 บวก 1ได้2 2 บวก 2ได้4 3 บวก 3ได้รอมันหันมาก่อน เดี๋ยวรอมันหันมาก่อน สัตว์
ดูมัน
โอ้ยเชี่ย เอาพี่ครับเอาพี่ครับอยู่นี่เอ้ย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 1 บวก 1ได้2 2 บวก 2ได้4 3 บวก 3ได้6 4 บวก 4ได้8ไอ้แบงค์กูว่ามึงเข้ามามึงก็ค้างอ่ะ กูว่ามึงยังไงมึงก็ค้างอยู่ดีแหละ โอ้ยเอามาดิ1 บวก 1ได้เอา
เฮ้ยอันนั้นแกงกูจะไม่ฆ่า
มาเด้มาเด้สัตว์ มาเด้มาเด้กูตายครั้งหนึ่งกูยังไหวเอาเด้ไอสัตว์ของกูยังอยู่ไอสัตว์มาเด้ มาเด้สู้เปล่าสู้เปล่า มาเด้จัดไปมายิงกูให้ตายกูสู้อ่ะไงไอสัตว์เวอร์ชันนี้ไอสัตว์ ไม่ใช่ว่าแม่งดำเลยนะเว้ยเอ้ย มาเด้ มาจัดมา มีเท่าไรจัดมาให้หมดไอสัตว์ดำ เออโอ้ย ร้องพ่อ เดี๋ยว มึงอย่าร้องเดี๋ยวกูไปใส่เพลงในแอปตัดต่อเอง มึงไม่ต้องห่วง เดี๋ยวกูไปใส่เพลงเองก็คลิปนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ในวาร์ดนะครับ part 3นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมไปยิงมันสัก1 นาที เดี๋ยวไปยิงมันสัก1 นาทีนะครับ
มาเก็บของของ
Goodbye เพื่อน
ดื้อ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 
Goodbye แล้วนะครับผมก็จบคลิปไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ